เรื่องราวบนผืนผ้าและการถักทอชุมชนคูบัวบ้านใต้ ราชบุรี ตอน ย้อนรอยการถักทอผืนผ้าคูบัวบ้านใต้ ราชบุรี
ก็ดีก็ไปต่อกันไง
เออก็เลยไปก็เลย
เออตอนนั้นไปต่อกันที่บนน
ไป เอ่อที่ที่บน
ที่วัด วัดคูบัว
วัดคูบัวเฮ้ยไปต่อที่ศูนย์ก่อนไม่ใช่เหรอ
เออ นั่นนะบอบอ
ศูนย์ลงมาที่หลังเนาะ
เขาขึ้นไปต่อที่วัดก่อนเออเออ
ที่บนก่อน ทีนี้ก็มีมีตามไปอีกสี่ห้าคน
ภาษาพูดและภาษาเขียนนับเป็นอัตลักษณ์หนึ่งที่บ่งบอกถึงตัวตนและที่มาของชาวไทยยวนในชุมชนคูบัว ตำบลคูบัว จังหวัดราชบุรี ว่าแท้ที่จริงแล้ว บรรพบุรุษของพวกเขาเป็นชาติพันธุ์กลุ่มใด และมาจากไหน ย้อนไปเมื่อราวสองร้อยกว่าปี กลุ่มชาติพันธุ์ชาวไทยยวนดั้งเดิม เป็นชาวไทยเชื้อสายโยนกเชียงแสน ที่ได้อพยพครัวเรือนหนีการรุกรานของกองทัพพม่า เข้ามาอาศัยอยู่ในตำบลคูบัว จังหวัดราชบุรี ตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ชุมชนคูบัวบ้านใต้ หรือชุมชนคูบัวหมู่ที่สี่ เป็นหมู่บ้านของชาวไทยยวนกลุ่มหนึ่ง ที่มีความผูกพันกับพุทธศาสนาอย่างแนบแน่น ที่วัดคูบัวเป็นวัดประจำของชุมชนคูบัวบ้านใต้ จะมีชาวบ้านมาทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วาระพิเศษนี้ ชาวไทยยวนคูบัวบ้านใต้ ยังคงให้ความสำคัญกับการสวมใส่ผ้าสิ้นจก ที่เป็นมรดกทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษ และมีการสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เรื่องราวการถักทอผืนผ้าของชุมชนคูบัวบ้านใต้ มีความคล้ายคลึงกับชุมชนไทยยวนอื่นๆ คือมีการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง หลังจากที่สูญหายไปกว่า หกสิบ ปี ในลักษณะของการทอผ้าเป็นอาชีพเสริม หลังว่างจากการทำนาของแม่บ้าน
ตอนแรกนั้นป้าคิดว่า เวลามันเสร็จจากทำไร่ทำนาแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรกันแม่บ้านเนี้ย แล้วคนมาอาชีพเสริมช่วยพ่อบ้านขึ้นมา แล้วป้าก็คิดว่าอย่างเงี้ยป้าก็เลยไปชวนกับป้าจำปาสักไปหัดทอผ้า ไปหัดทอผ้าตีนจกก่อน
ย้อนรอยเมื่อครั้งฝึกทอของป้าเสี่ยม ช่างทอผ้าไทยยวนรุ่นแรกของคูบัวบ้านใต้ ป้าเสี่ยมเล่าว่า ตอนฝึกทอจะทอผ้าสิ้นจกแบบโบราณที่จกลวดลายเฉพาะตีนสิ้น ฝึกทอหลากลาย เช่น ลายหน้าหมอน ลายโก้งเก้ง ผ้าตีนจกลายหักซ้อนหักผืนนี้ เป็นผลงานของป้าจำปาสักอบเชย
ผ้าผืนนี้นะไปหัดทอมาที่วัดคูบัว ผืนแรกในชีวิต แล้วก็เก็บไปดูตั้งหน้า
หลังจากทอผ้าที่วัดคูบัวอยู่ สองถึงสาม ปี ป้าเสียมและเพื่อนก็ฝึกทอก็กลับมาทอที่บ้าน และเปลี่ยนจากการทอผ้าซิ่นตีนจก มาสู่การทอผ้าซิ่นตา ผ้าซิ่นตาหมู่ที่มีความซับซ้อนทั้งลักษณะผืนผ้าและลวดลายน้อยกว่า
พอย้ายมาทอที่บ้านป้าก็เริ่มมาทอผ้าตะมู ผ้าตะมูผ้าผ้าจกหลายอย่าง
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผ้าทอไทยยวนเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้น ป้าเสียมและป้าอารามพิบูลแถว รวมทั้งเพื่อนๆที่ร่วมฝึกทอผ้า ได้ร่วมตั้งกลุ่มทอผ้า และสอนการทอผ้าจกให้กับสมาชิกชุมชน เพื่อให้สตรีไทยยวนส่วนหนึ่งได้ทอผ้าเป็นอาชีพ และนี่คือจุดเริ่มต้นของศูนย์ทอผ้าจกคูบัวบ้านใต้หรือกลุ่มพัฒนาอาชีพทอผ้าจกหมู่ที่สี่บ้านใต้ ซึ่งตั้งอยู่ณศาลาเพชรทองคำ ศาลากลางหมู่บ้านในปัจจุบัน ผ้าทอคูบัวบ้านใต้จะมีวิธีการทอผ้าโดยใช้กี่กระตุก ทอผ้าซิ่นและผ้าอื่นๆ โดยใช้การจกเส้นด้ายสร้างเป็นลวดลาย สลับกับการทอผ้าพื้น เพื่อถักทอผืนผ้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นสำคัญเรื่องราวการถักทอของชุมชนคูบัวบ้านใต้ ราชบุรียังไม่จบเพียงแค่นี้ แล้วพบกันในตอนต่อไป